สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ ทึกให้ขาดนี่ ไว้ทำไรอะตรงนั้น โอ้ย รุงริงรุงริง ทึกเลยนี่ คำว่าทึกให้ขาดก็หมายถึงการใช้แรงนะ ดึงมาแรงๆ เรียกว่าทึกว่านั้นครับ แล้วก็มันขาด ทึกให้ขาด คำว่าทึกครับ ทีนี้ทึกเป็นคำไทยภาคใต้ไหม อันนี้ไม่น่าต้องสงสัยเลยครับ เพราะเท่าที่ฟังแลสำรวจแลภาคอื่นนะไม่นี่ครับ เห็นว่าทึกออกมาที่ ทึกให้ขาดที่ ที่อื่นนะมีไหมครับ ผมฟังมาจังแล้วเหมือนทางเหนืออีสานกลางไม่มีคำว่าทึกนี่ครับ ท่านผู้ชมครับ คำว่าทึกยังใช้อยู่จนทุกวันนี้ครับนะ ถ้าในภาคกลางที่ใช้เช่นว่าทึกทักนี่ก็คนละความหมาย คนละเรื่องกันเลยครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าทำให้ขาด ถ้าทึกทักของทางภาคกลางก็หมายถึงการที่ไปแหลงเอาว่าเป็นพันนั้นเป็นพันนี้ เรียกว่าทึกทักเอา ท่านผู้ชมครับ คำว่าทึกก็เป็นคำไทยภาคใต้ที่